สามวิธีเชิญลูกค้าเนียนๆเลยให้มา MyShop ของเรานะคะ ต้องบอกว่าการปิดการขายการสร้างระบบลูกค้านะคะใน LineOA นะคะ ที่ทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อซ้ำๆแล้วก็แบบทำยอดขายได้นะคะ ต้องบอกว่า MyShop เนี่ยมันเหมือนประหนึ่งเหมือนเป็นเว็บไซต์นะทุกคน ที่ถ้าวันนี้คุณมีสินค้าแล้วเรายังไม่ได้มีเพจ ยังไม่ได้มีช่องทางที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นเนี่ย ถ้าใครมี LineOA แล้วเนี่ยสามารถเปิด Line MyShop ได้ทุกคนโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ อันดับแรกนะที่อยากจะให้ทุกคนทำนั่นคืออันดับหนึ่งนะคะ ให้เอาตัว MyShop เนี่ยนะคะ ตัวลิงก์เนี่ยลิงก์หน้าร้านเนี่ยนะคะ ไปแปะที่คำว่า greeting message นะคะ ซึ่งตัว greeting message มันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ไอคอนอันที่สองเห็นไหมคำว่าข้อความทักทายเพื่อนใหม่ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนเอา copy link จาก MyShop เนี่ยที่เราไปแปะไว้ใน ไลน์ของเราก็ได้เนี่ย ไลน์ส่วนตัวเสร็จเนี่ยเราเอามาใส่ในคำว่าทักทายเพื่อนใหม่ เราสามารถดูได้นะคะ เพราะตอนช่วง greeting message เนี่ยเราก็จะเพจสวัสดีแนะนำตัวนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเราแล้วใช่ไหม เราก็สามารถแนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราไปด้วยได้ และระหว่างนั้นนะคะ ถ้าลูกค้ามีคำถามสามารถพิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ตรงนี้หรือว่าอาจจะส่งเป็นสติกเกอร์เพื่อให้เรารู้จักกันมากขึ้น แต่ถ้าลูกค้าสนใจที่จะไปดูบริการของเราเพิ่มมากขึ้น ว่าเรามีบริการตรงไหนบ้าง กดเข้าไปดูใน My Shop ของเราได้เลยนะคะ เราเพิ่มตั้งแต่ greeting เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะให้ขายดีเนี่ย เราสามารถให้เขาไม่ใช่ว่าบังคับนะทุกคน เรามีให้เขาเลือกอ่ะคุยกับเราก็ได้ ทักเข้ามาสอบถาม ไม่ได้เน้นแต่ขาย แต่เราเพิ่มให้เขามีช่องทางในการติดตามเรามากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เนียนอันที่สองนะคะอ่ะส่งข้อความแบบ cast เนี่ยเข้าไปในลิงก์อ่ะอย่างเช่น วันนี้นะคะเรามีข้อความมา broadcast เรื่องอะไรแล้วก็ว่าว่าไปนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นสินค้าตัวอะไรเราก็แนะนำไปว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็ส่งลิงก์นะคะ เข้าไปใน broadcast ด้วยว่าถ้าลูกค้าสนใจอยากจะดูสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ในหมวดอื่นๆนะคะ คุณก็สามารถกดลิงก์ตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะ นอกจากสินค้าที่เรามีโปรโมทแล้ว คุณอาจจะเลือก option A option B หรือว่าคุณต้องการดูรีวิวหรืออะไรเพิ่มเติมเนี่ย ให้เขานะคะกดเข้าไปดูใน My Shop ของเราได้ เออ อันนี้ก็เป็น broadcast อีกเนียนๆนะคะ ก็คือแนบเข้าไปในข้อความหลัก แล้วให้เขานะคะกดลิงก์เข้าไปเพิ่ม เพื่อให้เขาเห็นสินค้าเราในหมวดอื่นๆด้วยนะคะ นั่นก็คือเทคนิคที่สองนะคะ ถ้าต้องการจะ broadcast ให้มาตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ greeting แล้ว การ broadcast ก็นี่เลยนะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์ broadcast นะคะ วิธีการ broadcast นั่นก็คือเรากดไปที่ broadcast แล้วเราก็เพิ่มเข้าไปนะคะ ซึ่งตรง broadcast เนี่ย ในหนึ่งครั้งเนี่ย สูงสุดเราส่งได้สามบอลลูน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราอาจจะส่งเป็นข้อความพิมพ์ไปนะคะ เราก็เอาแปะลิงก์นะคะ ได้ที่ อ่ะ สมมุติเราห้อยท้ายไว้แบบนี้ปุ๊บ นี่แบบนี้ปึ๊บพอเราส่งไปนะคะ เราก็จะส่งสามารถส่งตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาจะสามารถกดลิงก์เข้าไปดูนะคะ ได้ที่เดี๋ยวจะส่งให้ดูอ่ะพอกดจากตรงนี้เนี่ย ก็จะเข้าไปใน My Shop เราทันทีเลย เขาก็จะเห็นสินค้าเรานะคะ นี่เห็นไหม เป็นการตลาดที่แบบเนียนๆ ก็คือสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ตรงนี้ ก็ใส่แจ้งลูกค้าไปนะคะ อันอีกอันนึงคือใส่ลิงก์ไปที่ Rich Menu นี่คือเนียนสุดแล้ว คุณรู้หรือเปล่าว่าการที่ลูกค้าจะเขาจะซื้อเนี่ย เขาจะซื้อจากไอ้ที่เขาเห็นบ่อยๆเขาจะคุ้นเคยดังนั้นเนี่ยเรา broadcast อะไรก็แล้วแต่ตัว rich menu มันจะขึ้นตลอดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ การที่เราจะใส่สินค้าเข้าไปในตัวตัว rich menu เข้าไปด้วย มันอยู่ตรงไหน rich menu อยู่ตรงนี้นะทุกคน มันคือ pop up ด้านล่างตรงนี้นะคะ pop up ด้านล่างตรงนี้นะ แล้วแต่ก่อนเนี่ยมันต้องตั้ง rich menu เนี่ยมันจะต้องตั้งผ่านคอม เดี๋ยวนี้เขาตั้งผ่านมือถือได้แล้ว ซึ่งสะดวกสบายมากกว่าแต่ก่อนมากๆนะคะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะฝังแบบเฉพาะสินค้านั้นๆเนี่ย พี เอส เนี่ย พี เอส ฝังไปอย่างนี้ ฝังไปแค่ตัวสินค้าอย่างเดียว ก็เหมือนให้เขาไปดู sale page ของเราเนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาก็จะเห็นข้อความเนื้อหา เอ่อ โปรโมชั่นของเรา แล้วเขาสามารถกดซื้อได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นสามวิธีเนียนๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีนะคะ มี มียอดขายได้เลยนะคะ ด้วยการเชิญให้ลูกค้าเนี่ยมารู้จักเรามากขึ้นที่ตัว My Shop นั่นเองนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ปิดการขายให้แผ่นด้วย LineOA นะคะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ เรียน หนึ่ง วันเต็มๆนะคะ แต่ว่าจะปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นให้คุณทำเป็นอยู่ในคลาสนี้จนให้คุณมี My Shop ด้วยนะคะ แบบนั้นเนี่ยราคาพิเศษนะคะ จริงๆแล้วเอสจะรับอยู่แค่ แปด ท่านนะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยดูแลกันได้นะคะ เอสดูแลเนี่ยแหละทุกคนได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะรับแค่ แปด ท่านนะคะ ซึ่งราคาตรงนี้เนี่ยพี่เอสจะให้เป็นพิเศษมากๆนะคะ ผ่าน Zoom นะคะ ผ่าน Zoom แล้วก็เรียนแล้วก็ทำไปด้วยกันเนี่ยนะคะ ในคลาสเนี่ยนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานจนคุณมี My Shop ด้วยนะ จากคลาสราคาเต็ม สามพันเก้าร้อย บาท อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แปด ท่านนะคะ ผ่าน Zoom นะคะ เจอกันได้นะคะ ทักกันได้ที่ ไลน์ แอด Online Shortcut นะคะ ถือว่าเป็นโปรที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะ คุ้มที่สุดแล้ว พี่เอสเชื่อว่าคุณได้ทุกอย่างอย่างครบถ้วน แล้วก็อยากให้ธุรกิจของคุณนะคะ มียอดขายแบบทะยานขึ้นบนออนไลน์นะคะ มีคำถามก็มาเพิ่มเพื่อนเป็นพูดคุยกัน พี่เอสจะมีคอนเทนต์ไปให้คุณนะคะ ในที่ ไลน์ แอด Online Shortcut เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เอาไปทบทวนดูแล้วก็มีคำถามก็ทักกันมา สวัสดีค่ะ